โอเควันนี้เราจะมาทำคลิปสัมภาษณ์ไปเรื่อยในหัวข้อ สัมภาษณ์คนเลี้ยงแมวกันนะมันจะเป็นยังไงก็ไปดูคนแรกกันเลยนะฮะ
โอเคฮะก็ขอเชิญคุณทีเคเข้ามาสัมภาษณ์เลยนะฮะ
สวัสดีครับ ผม
อ่า
พีเค
โอเคฮะคุณพี่พีเคไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะนี่เป็นการทำคลิปเฉยๆนะฮะผมอยากจะถามคุณพี่ว่าคุณพี่เลี้ยงแมวไหมฮะ
ก็ ไม่เชิงว่าเลี้ยงอ่ะมันมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
อ๋อแล้วตอนนี้มันอยู่ที่บ้านบ่อยเลยไหมฮะ
ก็ตอนนี้นับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงได้เลย
โอ้โห แล้วปกติคุณพี่หมดตังค์กับมันเยอะหรือเปล่าครับผม
ไม่ได้หมดเลยพอดีไม่ได้เป็นคนจ่ายค่าอาหาร
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วคุณพี่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ อยากจะเลี้ยงแมวหรือว่าแมวมันเดินมาหาที่บ้านไหมฮะ
อย่าเลี้ยงครับลำบากครับ
อ๋อโอเคฮะก็ขอขอบคุณคุณทีเคที่เข้ามาร่วมการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะฮะเชิญฮะประตูทางออกอยู่ทางนู้นนะฮะเชิญออกไปเลยฟิว
โอเคนะฮะต่อไปขอเชิญคุณ สมหมายนะฮะคุณลุงสมหมายฮะลูกข้างบ้านผมเองโอเคลุงครับผมอยากจะถามลุงว่าลุงเลี้ยงแมวไหมฮะถ้าลุงเลี้ยงแล้วลุงหมดตังค์กับมันกี่บาทฮะและมีอะไรจะฝากถึงคนเลี้ยงแมวบ้างฮะ สั้นๆในสัตว์ กูไม่ได้เลี้ยงแมวกูเลี้ยงหมาไอ้เหี้ย เฮ้ย yo what's up ขอเชิญคุณตูนเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลยนะฮะ แล้วกูจะเชิญแม่งทำไมวะกูกับแม่งก็คนเดียวกัน เออมึงเพิ่งรู้เหรอไอ้สัตว์ โอเคก็เข้าเรื่องกับสัมภาษณ์กันได้เลยแล้วกันเนาะ เอ้ยมึงไม่ต้องถามหรอกกูรู้คำถามหมดแล้ว ทำไมวะก็มึงกับกูก็คนเดียวกันปะ เออว่ะจริงด้วย โอเคคำถามแรกที่แม่จะถามกูก็คือมึงเลี้ยงแมวไหมมึงก็รู้ว่ากูเลี้ยงแมวเนี่ยแมว3 4 5 ตัว 6 7 8 9 ตัว คำถามที่สองกูเปลืองตังค์กับแมวไหมเปลืองชิบหายเลยตังค์มึงยังไม่มีตังค์จะแดกแล้วใครสนใจที่จะช่วยผมนะ สติ๊กเกอร์ไลน์ผมลิงก์ใต้คลิป สั่งไอ้สนับสนุนผมได้ตัวละ35 บาทมีทั้งอีโมจิมากมายสติ๊กเกอร์ไลน์มากมายสามารถสั่งซื้อได้เราเวอร์ชันที่2ออกมาก่อนนะโอเค เดี๋ยวมึงขายของนี้มึงไม่อายเหรอ ช่างแม่งช่วงนี้ต้องทำมาหาแดก โอเคแล้วมีอะไรจะฝากจะบอกถึงคนที่เลี้ยง คิดจะเลี้ยงแมวปะ มึงไม่ต้องเลี้ยงหรอกไอ้สัตว์เป็นภาระชิบหายทำตัวเหมือนลุงข้างบ้านอยู่ได้ โอ้เหี้ยมึงอยากโดน เข้าคุก ปรับทัศนคติใช่ไหม มึงยังไม่อยากจะทำช่องแล้วใช่ไหม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้ก็เป็นแค่มุกเฉยๆ